สวัสดีครับทุกคนอยู่กับช่อง RuuRiZ นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำการ์ดมีมอย่าง Spider Now นั่นเองนะครับผม การ์ดใบนี้นะครับ Spider Now นะครับเป็นการ์ดเปิดตัวนะครับ หากการ์ดใบอื่นที่เรากำลังเล่นอยู่มีค่าร่ายรวมเท่ากับ แปด เพิ่มการ์ดใบบนสุดของ deck คุณมายังพื้นที่นี้ โดยจะตั้งพลังต่อสู้ไว้ที่ แปด นั่นเองนะครับ คือเราต้องเล่นให้ครบจี้อะครับ ทั้งหมด แปด นะ ในสนามไม่รวม Spider Now นั่นเองนะครับ การ์ดใบนี้มันค่อนข้างมีมอะเนาะ ถือว่าเป็นของเสริมหรือเป็น win con รอง ถ้าสมมุติว่าเราไม่ซีเรียสขนาดที่จะต้องให้มันติดขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ไปได้หลาย deck อยู่นะ อย่างเช่น deck ซู หรือว่า deck Thanos ทำลายนะครับ หรือ deck แบบที่ใช้แบบเอ่อ curve สวยๆหน่อย ก็ไปได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะ ถ้าคิดว่าใบนี้อยากเปิดมาเล่นขำๆ ผมแนะนำให้เปิดมาเล่นได้นะครับ แต่ถ้าไม่ได้คิดว่าตัวเองอยากจะเล่นขนาดนั้นก็ไม่ต้องเปิดนะครับใบนี้ข้ามไปได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็ deck นี้นะครับ เป็น Thanos ทำลายนะครับ ที่ผมจะเอามาให้ดูกันนะครับ เพราะว่าผมรู้สึกว่าเล่นกับ Thanos ทำลายมันค่อนข้างสนุกนะครับ เราจะมี Head Pool เอ็กซ์ ยี่สิบสาม นะครับ เอาไว้ปั๊มพลังกับ Energy นะครับ ส่วนยอนดูเป็นการ์ดเสริมที่เอาไว้ใช้ทำลายหรือว่าการ์ดตรงนั้นอะเราขาด หนึ่ง จี หนึ่ง แต้มให้ Spider Now นั่นเองนะครับ แล้วก็จะมี Kid Omega ไว้เผื่อสำรองนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นทำลายอย่างเช่น Carnage หรือ Killmonger นะครับ แล้วก็ Venom นั่นเอง การ์ดที่ไว้ใช้ทำลายคือ Sabretooth นะครับ อ่า ถ้า combo ติดภาพมันจะเป็นอย่างนี้ครับ Sabretooth จะ ศูนย์ห้า ครับ Spider Now ดึงการ์ดอย่าง Killmonger หรือว่าดึงการ์ดอย่าง Venom นั่นเองนะครับ จะทำให้เลนนั้นใหญ่มากๆนั่นเองนะครับ ส่วนถ้าสมมุติว่าใน turn สุดท้ายนะครับ เราจะ combo อย่างนี้ได้นะครับ เราจะ combo เป็น อ่า Sabretooth ศูนย์ห้า นะครับ Thanos หกสิบสอง นะครับ แล้วก็ Death ศูนย์สิบสอง นั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือ combo คร่าวๆนะครับ อาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพนะครับ อ่ะ และ deck นี้นะครับ ผมไม่ค่อยแนะนำว่าให้แทนอะไรอะดิ เพราะว่าผมค่อนข้างว่าจัดแล้วมันค่อนข้าง fix นะครับ หรือว่าเราจะไปใส่ใบอื่นแทนเสริมเพิ่มเติมก็ได้นะ แต่ผม แต่ผมว่ามันประมาณนี้มันโอเคนะ เออ โอเคแล้วนะครับ และ deck นี้ก็ไม่ได้ติดใน tier นะครับ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะ แต่ก็เล่นแล้วก็สนุกเพลินๆนะครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องการไต่ rank อะไรขนาดนั้น ให้เล่นใน Conquest เป็นขำๆไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าการ์ดมันค่อนข้างมีมอะเนาะ Spider Now นะครับ สั้นๆประมาณนี้ครับ ไปดูเกมกันเลยดีกว่า สมดุลให้จักรวาล อ๋อเรามีหนึ่ง อ่าถ้าอยากให้มัน perfect จริงๆจั่วสอง สามสี่อ่ะโอเคได้อยู่ หนึ่งสองสามสี่ห้าตอนนี้เรามีห้า โอ้แม่งบอกเลยว่าหน้าปาดสุดๆตอนเนี้ย โอ้ หนึ่งสองสามสี่ห้างำ อืมอันเนี้ยครบแปด แต่หลังจากเนี้ยมันจะหายไปเว้ย ถ้ามันหายอ่ะเท่ากับว่ามันก็จะหายมามันก็จะเล่นไม่ได้ถูกต้องไหม เป็นไง แปดพอดีอ่ะโคตร ดูนะแล้วผมจะดึง ดึงอะไรก็ไม่รู้แหละ บึ๊บ เรียลิตี้เรียลิตี้หนึ่งแปดอ่ะ เอา buff ให้โอเค อ่าเขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนขวาได้นะเขาเปลี่ยนขวาได้ คิวมองช้าไปอะดิ แต่จริงๆคิวมองก็ไม่ไม่แย่นะคิวมองไม่แย่นะครับ ถ้า turn หน้าจวดถ้า turn หน้าเราจวดเดทอะคิวมองไม่แย่นะ ปาดไปเลยก็ได้นะ สำหรับผมไม่ได้แคร์ขนาดนั้นนะครับหนึ่งแปด ถ้าเป็นถ้าเป็นเนาอาจจะดีกว่าเนาะ ความสามารถคืออะไรอ่ะหมายถึงอะไรเหรอ นี่ไง และจวดเดทไง และอย่างคมอ่ะ บึ๊บ คือ turn เนี้ยผมว่าเราชนะแล้วเว้ย ผมจะเล่น Thanos Thanos ขวาก็ได้เว้ย ผมว่าผมชนะแหละ แต่ถ้าเขาหม่งไปมันก็ กระโดดหม่งนี่เหรอ ผมว่าผมก็ยังชนะอยู่ดีปะ Power เล่นอะไรอ่ะ อ่ะเขาหม่งเห็นไหมหม่งจริง บ๊อบ ชังฉีแต่ผมเปิดหลังก็ดี เสียงพี่ลอยมาชนะแล้ว <laughs> เขาบวกแปดสบายๆอะครับ เด็กเนี้ย เออ แบกยังพี่เราแบกยังครับ
ชัยชนะ
เออ มันค่อนข้างที่จะ ไอ้นี่ไงเขาเรียกว่าอะไรนะ ค่อนข้างดวงกุดเดี๋ยวดิ จั่วไว้เจอคีย์เลย เป็นผมเองอะที่ดวงกุด <laughs> ดูย้อนกลับไปดูได้นะครับ ว่ามีมีไฮไลท์อยู่นะ เด็คนี้มีไฮไลท์แล้วนะครับ ที่แบบตึงๆเลยอะแบบถ้ามันได้เล่นจริงๆ มันจะเก่งมากๆนะครับ อ๋อ curve ไม่สวย เออ มือมันแย่ดิ โอ้จั่ว stone สองใบ กำลังคิดอยู่ว่า อ่า จั่ว stone สองใบ ขอเป็น stone จั่วได้ไหม เออ stone จั่ว ค่อนข้างดีนะ stone จั่ว จั่วเป็น ไม่แย่ หนึ่งสองสาม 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 หก เจ็ด แปด อ่ะ เนี่ย turn หน้า turn หน้า Spider-Man Noir ลงใครก็ได้อะไม่ ไม่ได้แล้ว ต้องเป็นคาเนต เอ้ย ต้องเป็นคิวมอง ต้องเป็นคิวมอง ถ้า curve มาอย่างนี้ จั่วอะไรก็ได้ที่ โอเค จั่วคาเนตดี จั่ว Thanos turn นี้ต้องคิวมองแล้วล่ะ
คู่ต่อสู้สนับ
คิวมองดีสุด ถ้าจั่วคิวมองได้จะดีกับเรามากนะครับ นี่จะเป็น turn ที่ดีที่สุด โดนคิวมองก็คือดีเลยอะแปด โดนคิวมอง ออกมาเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบสาม เย้ แย่ แย่ที่สุด ทำอะไรไม่ได้ โอ้โห ไม่ไหวอ่ะ อันนี้ที่ดีสุดอ่ะ คิวมองหน้าตาแปลกๆคิวมองเออหน้าตาแปลกจริงเนี่ย เฮเลียนไปไหนเฮเลียนไปขวา เขามูฟไอ้นี่เหรอ เขามูฟเข้าซ้ายหมดเลยเหรอ แปลกๆนะ
ข้าเห็นเส้น
โอ้ไม่ไหว ว่าแล้ว ไม่ไม่โดนคิวมองอ่ะ เสียดาย โอ้โหแล้วการ์ดจั่วผมอยู่ไหนหมดวะ Power Stone อย่าบอกนะว่าเจอจัง คิดโอเมก้า โอ้โหเจอจังชัวร์อย่างเงี้ย จั่วสอง จั่ว Thanos ไมสโตนจั่วน้ำมันนีสองใบ เฮดฟูบัฟมือ โอเคโยนมาก่อน หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ ปาบ สามสี่ ห้า ปัด ปืด
การบัลลังก์
อ่า เซนทรี โอเค อืม
คู่ต่อสู้สนับ
ยอนดู เรียลิตี้ ฮันนาเฮลัส มีหกจี้ยังไงก็ไหวอันเนี้ยสไปเดอร์แมนหนาวแบก เดด เวนอม เวก โอ้โหชาโดว์คิง แล้วยังไงต่อ
ชัยชนะ
โอ้โห จั่วไม้ เอาไม้จั่วมาก่อน นี่สิที่เรียกว่าการ์ดจั่ว โอเค โอเค ไรโน่ เด็กละวะหนึ่งสอง สองสามสี่ห้า หก หก จั่วสองทีนี่ค่อนข้างดีกับเรานะ ไม่ค่อยดีอะอย่างนี้ดีกว่า อู้เซเบอร์ทูธ หก สองสี่ หก แปด เฮียเป็นคิวมองเกอร์นี่แบบปาดแบบตึงๆอ่ะ เปลี่ยนพื้นที่ โอ้ลืมตรงกลางไปเลยเนี่ย นี่โจทานอส คุมไหมวะเนี่ยเอ้ย เอ๊ะเดี๋ยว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  แบบนี้ดีกว่าแบบนี้น่าจะคุ้มค่าว่ะ แพทดีออด เก็บ คิวมอง ฟึบ อย่าคิดโอเมก้า เรลีตี
ข้าคือชะตา
้
ที่มิอาจเลี่ยง
ข้าคือชะตาที่มิอาจเลี่ยง อ่ะ บวกหนึ่งแต้ม อือ
ชัยชนะ
สไปเดอร์เนาแบกแบกแบบตึงๆอีกแล้ว